โดยภายในงานพระมหาสุพล สุพโล เปรียญธรรมเก้าประโยค ด็อกเตอร์ ท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียง สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรม กลั่นกาย วาจา ใจให้ผ่องใส เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ จากนั้นทุกท่านก็ได้ร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกาย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น และระบบ Zoom พร้อมกันทั่วโลก ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ เพื่องานพระพุทธศาสนา พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายผ้าไตร และจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและให้พร พร้อมทั้งอนุโมทนาบุญกับยอดกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ สำหรับการบูชาข้าวพระเป็นขนบธรรมเนียมที่สืบทอดกันมายาวนาน แม้ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงปรินิพพานแล้ว ยังมีมหาชนจำนวนมากที่มีกุศลศรัทธา อยากจะใส่บาตรพระพุทธองค์ จึงได้อัญเชิญพุทธปฏิมากรมาประดิษฐานไว้บนโต๊ะหมู่บูชา แล้วนำภัตตาหารอันปราณีต และดอกไม้ธูปเทียนมาถวายบูชา ประดุจพระองค์ยังทรงมีพระชนชีพอยู่ การบูชาข้าวพระน้อมถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งถือเป็นบุญใหญ่ที่มีอานิสงส์จะนับจะประมาณมิได้ค่ะ